แม่โน้ตวิเศษเคลื่อนไหวโพสต์แรกถึงว่าที่ลูกสะใภ้แพทริเซียต้อนรับสู่ครอบครัวรังษีสิงห์พิพัฒน์ หลังจากได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะเข้าวิวาห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ล่าสุดว่าที่เจ้าบ่าวอย่างโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์และนางเอกสาวคนสวยแพทริเซียกู๊ดได้ควงคู่ไปที่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อขอพระราชทานพรและรับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์โดยทางด้านโน้ตวิเศษได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความระบุไว้ว่าถือโอกาสได้มาทำบุญถวายสังฆทานรวมถึงขอพรและรับพรที่วัดราชบพิธเป็นอีกก้าวเล็กๆของพวกเราสองคนครับและล่าสุดค่ะทางด้านของคุณแม่อุไรวรรณซึ่งเป็นคุณแม่ของโน้ตวิเศษและน็อตวิศรุตได้ออกมาโพสต์ข้อความต้อนรับว่าที่ลูกสะใภ้แพทริเซียด้วยการโพสต์รูปของโน้ตวิเศษและแพทริเซียพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าขอให้ราบรื่นสมหวังซึ่งทางด้านแพทริเซียเองก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณพร้อมอีโมจิเป็นรูปหัวใจสีขาวอีกด้วยค่ะ Drama News ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย